เสบียงมาแล้วนะครับเสบียงมื้อเที่ยง มีอะไรอย่างนั้นนะตำถั่วน้อย ปลาทูทอด
โอ้โหตำถั่วลอยเข้าจมูก ดาราเอ้ย
เออนั่นแหละนัวๆเลยอร่อยมาก
เด้อเด้อ เฮ้ยอะไรไลฟ์สดมาเนี่ย
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ข้าวเด้อเดี๋ยวเรียกหัวให้มากินข้าว
เออ
มานี่ไม่เรียก
ทานโทษนะ
นี่นะคะลุงก็ ด้านนี้
ป้าเรียกลุงกินข้าวเรียกแล้วเรียกแล้ว
โอ้ย กินข้าวกับป้านางฟังจัดจ้ะ
เรียกแล้วที
เอาเอาแม่แซ่บไปไอ้กินเนี่ยเด้อ
เอาแนวเสียบไป ปลากระป๋องลุง
ละ
ไปเครื่องไปเฮ้ยไอ้นี่วันนั้นกินข้าวเหรอ
บอกบอกกระดูกเขาเด้อ แข็งก่อน
ขอบล็อกแถวกันเด้อปูนมันจะแข็งก้อน
แข็งครับคนนี้จะรับแข็ง
อ้าวคุณกินแล้วเหรอจะไม่หิวเหรอ
กินอยู่
มาแม่
ข้าวเช้ายังกินแล้วเดี๋ยวข้าวกลางวัน
เป็นรอบเที่ยงแล้วป่า
อ้าวยังไม่กี่โมงแล้วเนี่ย
จะเที่ยงแล้วห้าโมงแล้ว
เที่ยงสิบเจ็ดนาที
ก็เที่ยงแล้วมากิน
ลุงเที่ยงแล้วเลยจะพัก เอาพวกเจ้าอีกพวกเจ้ากินไปละคนละคน
มาแม่ เจ้าห่อข้าวกับอะไรมา เจ้าก็จะไป
ไปเก็บผักบุ้งคนละขนาดนี้ขนาดนี้ยังไม่ได้ทำไปผัก
ปุ๊กินหรือยังของปุ๊เมื่อเช้านี่นะปุ๊
ผู้ได้ผสมปูนเป็นปูนเวลาลา
อ้าวคอยว่าท่านในเห็น
มันเละไปบ่ลุง มันเลี้ยวไปบ่
มันเที่ยง
เที่ยงเนาะ
มันเที่ยง
โอ้ยเหลืออีกหนึ่งกระป๋องนะครับ
แข็งเนาะแข็งรับได้เลยปูนแข็งปูนแข็งพอรุ่นนี่ปูนแข็งก็ได้ครับก็ได้
คอยไม่ได้เบิ่งเวลาเนาะ
ถ้าไปตอนนี้ก็คงรอเราติดอยู่เนาะ
ขอป้า
ไปถ้าไปนี่บอก โอ้ยอีกโดน
ถ้าไปกลับไปเนาะ
เดี๋ยวนี้เที่ยงไปมาบ่ายบ่ายสองไป
โอ้ยเดี๋ยวนี้ปุ๊ขับรถไม่ธรรมดานะแซงซ้ายแซงขวาเลยนะ
เหรอ
บอกว่าเฮ้ยแซง
ดูว่าอันนี้รถรถอะไรสีส้มๆนะรถอะไรตั้งสามคัน
ขับรถเป็นต่อแซงวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะ
ไม่มีด้วยนะแบบเฮ้ยขับรถหนักว่ะ
จมไปเลย
ใกล้ละใกล้ละ
รู้จักแซงแล้ว
เริ่มรู้จักบ่นนะ
รู้จักบ่นแล้วตอนนี้
มันเริ่มเริ่มคล่องลงใจแล้ว
แต่ก่อนนะผมเป็นยางออกไปไป
ตามเขาไปเรื่อยๆไงเมื่อก่อน
พอเริ่มเป็นแล้วเริ่มบ่นแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ประตูรถเข้าไปแล้ว
โอ้ยเบาไป
มันลุงบอกนะ ไอ้หน่อยก็ตรงนี้อีกหน่อยก็ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยอีกหน่อยรถไปทั่วได้หมดอ่ะ
ลายไหลดังเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวต้องปล่อยกันไปทำกับปุ้นพี่น้อง
ผักกระเฉดก็ผัดได้นะอร่อย
เนี่ยมันกำลังขึ้นสวยเลย
เมื่อคืนนี้ก็ก็กินหน่อยเดียวขาดน้ำตาลยาชีเอาเดี๋ยวเขาไปทิ้ง
น้ำตาลหมดขึ้นแล้วเหรอ
ตำถั่วหนูคิดถึงสมัยแต่ก่อนนะ
เออแกไปทิ้ง ไม่ไม่แกไปตั้งให้มันไหลให้มันไตออก
ที่เขาขายตำถั่วหมูกรอบ
แต่ว่าทีนี้มันก็ถึกน้ำถึกอะไรแล้วก็
แล้วก็มีไข่ต้ม
อืม
ละลายไปเลย
มันไตอีกทีแกไปทิ้ง
ได้แล้วแม่ยาชีทิ้งอย่างเดียว
ผักกระเฉดเมื่อคืนนี้ก็เลย ผักกระเฉดอันนั้นน่ะเอามาเอามาอันนั้นเลยนะ เอามาทำเด็ดยอดมันออกไปผัดได้แล้วน่ะเอาแค่ตอมันไปปลูกก็ได้
เออผักกระเฉดนะเวลา
อยากขายแล้วเราไปปลูกอ่ะ แล้วไอ้นั้นไปปลูกแล้วบอก
เด็ดยอดมันพัด
มาเด็ด
แต่ละไปปลูกนั้นของป้าแล้วบอก ยังเหรอ
ฝนมันตกเนาะ
มันไม่ตายหรอกตอนถึงชื่ออยู่ชื่อตัวไอ้พูดถึงอะไปเด็ดยอดมันเด็ดยอดมันมาแล้วก็ไปผัด
กระเฉดกระเฉดอวบอวบทั้งนั้นเลย
ขูดอันขาวๆมันออกแล้วก็
ร้อนเนี่ยมันจะ
ผัดอร่อยจะตาย ฝนตกงี้ซื้อปลาปล่อยเนาะ
นั่นมีแต่คนพูดกันก่อน เมื่อไหร่จะพักไม่ปลามาก่อน มันว่าเนี่ยนะลูกปลาพันปลาเด้อขายเกลือขายเส้นเด้อ
เราต้องปล่อยผักกระเฉดลงให้มันติดก่อนนะ เอาผักกระเฉดลงไปให้มันติดก่อน
ฟัง
อะ
ไม่งั้นถ้าปลามันโต
ทางนึงไม่
ทางเดียว
ผักกระเฉดมันจะไม่เหลือ
ไม่ได้
นะ ไปไป
ใช้ละทางใดล่ะ
นี่นี่นี่
อันจงไว้เด้อมามันแซ่บเด้อ
จงไว้เลยเด้อบอกมันแสบ
ลุงมาจงไว้เด้อไอ้ที่แซ่บๆมันก็แซ่บทุกอย่างแล้วลุงเอ้ย
ถอยก่อน
มามันมาแซ่บกินมัดกันเด้อ
ป้าแกกินบ่หลายหรอกลุงแกกินกินข้าวน่ะละ
ว่าไปข้าวดูขึ้นมาติดมัน
ก็ได้เนาะคุณก็ได้
มันเหลวไปบอกปุ๊บ
เดี๋ยวเราเอาดิ
เราถามว่าเหลือหลายบ่
แกลืมกินข้าวบอก
เออ ก็บอกคอยผสมบ่รู้เรื่อง
เราก็ไปทำกับข้าวกินเลย
รู้เวลาเวลา
เราไปทำกับข้าวกินแล้ว เอาเสร็จแล้ว
คือเราคอยดู ปลาปรุง เนี่ยจะปรุงก็จะนับหนึ่งโมง เอามาม่าแป๊บเดียวป้าเลย กุ้งอยู่เลยค่ะ กุ้งเลยเจ้าเจ้าเจ้าใส่ผักบุ้งอะไรวะ
แต่พอบุ้งแม่ดาแบ่งให้
ไม่จะได้ทำอะไรกิน
ต้มมาม่าเลย
เออ
ขอข้าววะ
แซ่บบ่ปูแซ่บบ่โอ้ย
จะผัดไม่มีปลา
นะนะ
ปล่อยม่วนใส่ม่วนใส่
ของนี่
ปลาละมาเก็บนี่ยอดงามเคยเก็บยอดงามเห็นเห็นไหมเนี่ย กันละแค่นี้น้ำปูไม่ยอดเหมือนปูเลยนะ
นะ
มันมีแต่งามงาม
มันงามหมดแล้วส้มหน้าฝน
อวบ
หน้าฝนมันได้กินน้ำไง
อวบเลยทั้งนั้นเลย
อ้าวหมด อาหาร
เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งทีก็จะพักแล้วนะจะพักกิน
ไม่อยากจะโชว์เดี๋ยวจะให้ดู
นี่ไม่อยากจะโชว์หรือว่า
ข้าว
เขาบอกว่าคนมีแฟนหล่อ ก็จะสวย
เอา
ฮะ
ไป
เกี่ยวด้วยเหรอ เก็บสวยแค่ไหนไปตากแดดด้วย
คนมีแฟนหล่อเก็บอะไรก็หล่อสวยไปหมด ถ้าคนมีแฟนขี้เหร่ทำไมก็ขี้เหร่ไปหมด
อ้าว
คำโบราณเขาว่ามา
เป็นแถวเป็นแนวเลยเหรอ
คำโบราณเขาว่ามา
โบราณจังหวัดไหนเนี่ย
โบราณจังหวัด
จังหวัดอะไรกำแพงเพชรบอก
ภาคเหนือ
กำแพงเพชรบอก
นี่นี่นี่ดูป้าดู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 
ไหนดูสิ
ไหนดูสิ
ดู สรุป
นี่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 
ทางนี้
ไหนพันมานี่
นี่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 
ป้าในบ้าน
โอ้
ทีนี้มันจะพูดนั่งเล่น
ขาวขาวอวบอวบเลย
ใช่พวกขาวขาวอวบอวบแบบนี้นะปูเนาะสวยมาก
อันนี้ควรทำเมนูอะไรเนี่ย
คือกันนั่นละคือกันคือกันของเฮากะ
ผัดอร่อยนะ
ผัดอร่อย
วันนั้นจะผัด
ผัดน้ำมันหอย
วันนั้นจะผัดมาป้ากินหมดคนเดียวเลยอ่ะ
เออ
เราผสมปูนมันจะ
ถ้าไม่เกรงใจว่าเหลือไว้ให้ลุงนะป้ากินเรียบไปเลย
ไม่เราไม่ได้เราไม่ได้ผสมหมดนะทุกที
ป้าก็ทานข้าวก่อนนะคะ
นะเพราะว่าดิฉันไม่ได้ให้ผสมเยอะนะ
ผสมตัวนี้
นี่นะคะนี่
เพราะว่า
ลุงก็กอ
ตอนนั้นแก้ยากมาก
บอกหมดปูนแล้วจะมากิน
นะก็
เราก็ไม่ดูเวลาด้วยนะสิ
เพราะว่าถ้าช่วงเวลาพักเราไม่ได้ไม่ได้ทำปูนมันก็ยังอยู่ใช่ไหมอันนี้มันสามารถแก้ได้ อ่าถ้าผสมหมดแล้วแก้ยากนิดหน่อย ไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นก้อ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 น มันทำให้ยาก ผักบุ้งหน้าทำแกงส้มจ้า
ขากล้องได้ได้เต็มจอเลยว่ะ
แกงส้มต้องผักบุ้งแก้ว
มันก็เอียงไปนำกัน
ผักบุ้งแก้วอร่อย
อุ้ย
ปลูกผักบุ้งแก้วไหมใครปลูกผักบุ้งแก้วยัง
โอ้ยป้าดาปลูกขึ้นเต็มหนองหนองหนองสระแล้วเนาะป้าดา
เหรอ เออเราว่าจะซื้อเมล็ดเขามาลงอยู่
ที่ที่รักส่งมาให้ค่อยค่อยแล้วให้ป้าดาไปอยู่
หวานแล้วใส่ยอดแล้ว
บุ้งแก้ว
เออเต็มสระเลยป้าไม่ต้องกลัว
ลงเลย
ใส่สระใช่ไหม
ขอบสระเลยอ่ะเออ
ขอบสระบอก
ผักบุ้งขอบสระได้เลย
เนาะ
เพราะไม่งั้นเราปล่อยปลาปลาโตก็พอดีช่วยกันกินผักบุ้ง
อืม
อืม บุ้งแก้วเขาบอกว่าปลูกง่าย
อย่าลืมนะไอ้นี่ด้วยนะผักกระเฉดด้วยนะ
อร่อย
มันชนกันแบบว่าไม่เห็นแผงน้ำเวลามันขึ้น
อ่าว่าเอาทั้งผักบุ้งแก้วผักกระเฉด เอฟ ซี เอ้ยจัดไป
ไผละสิกล้าลงเก็บบาน
นะ
เอาไม้เกาะบ่
เออ เมื่อตอน
มันมีเรือเลยเนี่ย
แก้วแกงส้ม
ป้า
โอ้
เมื่อตอน
อ๋อ
ตอนตอนที่ฝนตกน้อยๆอ่ะเราน่าจะเอา
ลงเรือเรามีเรืออยู่
โอ้ยลงเรือมันบ่ได้คือลงอันตัวเรือตัวซะน่ะเด้อตั้ง
เอา ขี้วัวไปฝังเลย
ก็บอกอยู่เลยว่าไม่มีใครทำให้
บักเลิกหนึ่ง
เออเพิ่งนึกออกเลยเนี่ย
ถ้าซื้อบัวไปฝังบัวแดงก็ขึ้น
อืมบัวแดงก็ฝังอันเดียวนั่นแหละมันก็ไปขยายขยายพันธุ์เพิ่มเลย
จ้า
ตอนนี้มันไม่ทันแล้วมันขึ้นหัว
ขึ้นหัวแล้ว
ป๊อกป๊อก
เออ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ